ใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์มันสำปะหลังดีอย่างไร สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับ ผมจะมาเว้าเรื่องการใส่ปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับพี่น้องบางท่านยังบ่รู้จักอยู่ว่าการใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์นี่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ดีจังใดนะครับผม การใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยนะพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ที่เป็นมือใหม่นะครับเพิ่นบ่เข้าใจนะครับเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามว่าการใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์มันดีจังไดเพิ่นว่าเป็นหยังเฮาจังใส่จำเป็นอยู่บ่เฮาจังใส่นะครับอ่าก็ ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ก็คือเป็นปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับเป็นแม่ปุ๋ยนะครับเป็นแม่ปุ๋ย อ่าโพแทสเซียมนะครับ เขาเอ่นว่าปุ๋ยโพแทสเซียม ใส่ไปเพื่อหยังใส่ไปเพื่อบำรุงนะครับบำรุง หัวมันนะครับสร้างแป้งบำรุงหัวมันนะครับปุ๋ยโพแทสเซียม เฮาจำเป็นต้องใส่ครับพี่น้องจำเป็นต้องใส่ นะครับสำหรับมือใหม่เนาะที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะครับก็จะบอกให้ฟังนะครับในช่วงอายุ ที่สำคัญหรือว่าบำรุงหัวมันนะครับแต่ว่าเฮาใส่มันนี่คือบำรุงหัวมันเฮ็ดให้หัวมันใหญ่น้ำหนักดีนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับอ่า มันขาดบ่ได้ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ อ่าที่เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับผมธาตุอาหารโพแทสเซียมนะครับเป็นแม่ปุ๋ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจำเป็นต่อการใส่มันสำปะหลัง เสียว่าหลายๆท่านบ่เคยใส่จักจักเทียนะครับผม บ่เคยใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมหรือว่าปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่จักเทียนะครับว่าจะเอามาระเบิดหัวมันเนี่ย นะฮะ ในช่วงจังหวะใดนะครับการใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ย เริ่มใส่ได้ตั้งแต่อายุสองเดือนพี่น้องแต่ว่าเราต้องแบ่งใส่นะครับแบ่งใส่ให้เหมาะสมนะครับแบ่งใส่ให้เป็นนะครับผม ในช่วงอายุน้อยเราก็ต้องใส่หน่อยนะครับอายุน้อยอายุน้อยนะครับเราต้องแบ่งใส่ให้หน่อยเพราะว่าเราปลูกมันเนี่ย ก็คือถ้าแม่นผู้ใดที่ติดตามผม ที่แรกมาเลยนี่สิฮู้จักที่เข้าใจวิธีการใส่นะครับคือจังสองเดือนนะครับเริ่มผสมได้นะครับผสม พร้อมกันกับปุ๋ยยูเรียสามารถหยอดได้นะครับแต่ว่าได้ใส่หน่อยก็ปุ๋ยยูเรียเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ย ประมาณสองเดือนเนี่ย เริ่มแตกรากจริงออกมารากจริงก็คือมันจะเป็นรากใหญ่ๆนะครับ ใหญ่กว่ารากฝอยนะครับเป็นเส้นตรง นะรากฝอยจะเป็นยักษ์ๆนะครับผม ในอายุสองเดือนนี่สิเริ่มเห็นแหละเริ่ม มีหัวเริ่มเป็น ถ้าเป็นมันเนี่ยจะเริ่มเป็น หัวหน่อยๆนะครับออกมานั่นแหละครับ เราต้องบำรุงเราต้องใส่แต่ว่าใส่ในปริมาณบ่หลายเพราะว่าหัวมันบ่ทันได้ ใหญ่มันยังเป็นหัวมันน้อยอยู่เราสิระเบิดเลยบ่ได้นะครับคอยให้เพิ่นกินเลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับจำเป็น ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่จำเป็นต่อมันเพราะว่าจะเอาไปเลี้ยงหัวมันนะครับ เฮ็ดให้หัวมันสร้างแป้งขยายใหญ่ นะครับ ใส่มาเรื่อยๆระบาดที่นี่นะครับช่วงอายุนะครับ สามสี่ เดือนหัวมันเริ่มใหญ่นะครับ เขาจะเริ่มเปลี่ยนวิธีการใส่ได้บาดนี้นะครับผมในช่วงแรกเร่งต้นเร่งใบให้ใหญ่ให้สูง ช่วงหลังจากสามเดือนสี่เดือนไปแล้วจะสลับกันจาก เคยใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูง จะเปลี่ยนเป็นปุ๋ยโพแทสเซียมให้หลาย ให้เร่งระเบิดหัวมันให้บำรุงหัวมันโดยตรงบาดนี้เนี่ยครับวิธีการ วิธีการก็คือเราต้องบำรุงหัวมันในช่วงอายุที่เหมาะสมในช่วงหลังจาก สามสี่ เดือนไปแล้วจะกลับกลายเป็นต้องใส่ปุ๋ยโพแทสเซียม เพื่อให้มันลงหัว เพื่อให้หัวมันใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงเขาต้องสลับกันบาดนี้ให้ใส่โพแทสเซียม สูงคือปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ใส่หยอด นะครับใส่หยอดซับกลางระหว่างต้นหรือสามารถหว่านได้หรือในรูปแบบปุ๋ยฉีดสำคัญครับ เขาต้องบำรุงนะครับบำรุงหัวมัน เนี่ยครับคือสำคัญปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่สำคัญนะครับสำคัญต่อ การบำรุงมันสำปะหลัง เพื่อจะ ให้มันเนี่ยได้รับธาตุอาหารโพแทสเซียมเพื่อไปสร้างแป้งสร้างหัว ให้หัวขยายใหญ่ นะครับ สำคัญขาดบ่ได้คือกัน นะครับ สังเกตเบิ่งพี่น้องท่านใดที่บ่ค่อยบ่เคยใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์หัวมันจะแคะจะแกนจะน้อย เพราะว่าธาตุอาหารหรือว่าปุ๋ยโพแทสเซียม ในดินของเฮาเนี่ย มันบ่หลาย สัดส่วนใหญ่ ปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ย มันจะมีอยู่ในดินเหนียว นะครับ มันจะมีอยู่ในดินเหนียวแต่ว่าบ่หลายแต่ว่าดินทรายเนี่ยถ้าเฮาบ่เติมนะครับ หัวมันจะยาวๆอ่อนหลอดบ่ใหญ่นะครับในดินทรายบ่มีเฮาต้องเติม ถ้าเป็น พี่น้องปลูกดินทรายเนี่ย นะครับ ดินทรายนี่จะบ่ค่อยมีเลยนะครับผมมีจำนวนน้อยนิดนะครับแต่ว่า ในระหว่างดินเหนียวกับดินทรายนี่ดินเหนียวจะมีธาตุอาหารโพแทสเซียมสูงกว่าดินทราย นะครับผมสูงกว่าดินทราย แต่ถ้าในขณะที่เขาเติมลงไปเพียงพอในการที่เฮ็ดให้มันเนี่ยไปสร้างแป้งสร้างหัวใดนี่นะครับเฮ็ดให้สร้างแป้งสร้างหัวใดหัวมันจะขยายใหญ่ นะครับ คือดินทรายนี่ขาดบ่ได้พี่น้องปลูกมันดินทรายมันงาม นะครับมันงาม และก็เราต้องเติม ปุ๋ย โพแทสเซียมลงไป ใส่ในแบบรูปแบบฉีด หรือ ในรูปแบบปุ๋ยเม็ดนำมาหยอดหรือหว่านให้ทั่วแปลง ก็ได้คือกัน เนี่ยแหละครับ คือเป็นสิ่งที่สำคัญ สำหรับการปลูกมันสำปะหลัง บอกว่าสิปลูกหยังก็สร้างพืชตระกูลที่มีที่เป็นหัวนะครับที่ใส่หัวใส่อ่าเล่งหมาก นะครับเล่งหมาก เป็นหัวเป็นเม็ด นะฮะ เราต้องไปปรับใส่ สำคัญนะครับพี่น้องเพราะว่าตัวนี้นะตัวจะไปสร้างแป้งนะครับเฮ็ดให้หัวนะครับ สรุปแล้วก็คือสำคัญนะครับสำคัญที่สุดนะครับในช่วงเพิ่นที่ต้องได้รับคือกันได้รับธาตุอาหาร ครับผม ผู้ใดนะครับฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ